สวัสดีครับ สมาชิกเพจสอนเทรด Forex นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ทองคำกันต่อนะครับ ด้วยเทคนิค Forex Technical Analysis นะครับ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของ สาม Time Frame และก็ความสัมพันธ์ของ Indicator นะครับ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์นะครับ เราวิเคราะห์ไว้นะครับ ให้ buy ใช่ไหม ให้ buy ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างกึ่งๆกลางๆนะนะครับ ยังไม่ไปไหน เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยเนาะแล้วก็เกิดภาวะ sideway มาทั้งวันเลย ยังไม่เลือกทางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่อเนาะ ขออนุญาตลบก่อนนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าวันนี้ควรจะเทรดไปในทิศทางไหน อ่ะ เรามาดู time frame ดี หนึ่ง time frame ที่ใหญ่ที่สุดที่เราจะใช้กันก่อนนะครับ มันก็ยังอยู่ในภาวะของขาขึ้นเนาะ ภาวะของขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ และถามว่าจะขึ้นต่อไหม อ่ะ เรามาดูตรงนี้ Sto ตอนนี้เกือบจะสุดละ เมื่อ Sto เกือบจะสุดแสดงว่าอะไร ก็มันอาจจะหมดแรงแล้วก็ย่อตัวลงมาสักพักหนึ่ง ก็สอดคล้องใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้เห็นไหม มันจะเป็นสีแดงเนาะ สีแดงลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไปไกล เกิดจากภาวะการพักตัวนั่นเองนะครับ มาดูต่อ ตอนนี้แรงของ เอ ดี เอ็กซ์ ขา buy ตกลงไปเห็นไหมครับ ตกลงไปต่ำกว่า ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น แรง buy ที่หายไปก็เลยทำให้กราฟย่อตัวลงมาได้อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ส่วนภาพรวมระยะกลาง ระยะกลางก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่า แมค ดี เราใช้บอกในระยะกลาง อ่ะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วสัญญาณ สาม สัญญาณให้เป็นขาขึ้นเนาะ ให้เป็นขาขึ้น เอ ดี เอ็กซ์ ยังบอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดภาวะที่ sideway เพราะว่า indicator บางตัวมันยังไม่ไปที่ทางเดียวกัน โอเคนะครับ แบบนี้ ดี หนึ่ง เราวิเคราะห์ได้ละ เราก็มาวิเคราะห์ เอส สี่ ต่อ อ่ะ เอส สี่ ถามว่าตอนนี้อยู่ในภาวะขาขึ้นหรือขาลงหรือ sideway ก็ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าเส้นสีฟ้าและเส้นสีเทาชิดกันพอดีเลยนะครับ ยังไม่ฉีกหนีกันออกไปทางไหนเนาะ เพราะฉะนั้น อี เอ็ม เอ ยังบอกไม่ได้นะครับ อี เอ็ม เอ บอกไม่ได้ Sto ก็บอกไม่ได้ เพราะว่า Sto มันอยู่ในโซนที่อยู่ตรงกลางนะ ประมาณ ห้าสิบ แสดงว่ามันกำลังเลือกทิศทางอยู่นั่นเองนะครับ เอ ดี เอ็กซ์ บอกไม่ได้ เห็นไหม และ แมค ดี ให้สีเขียวไว้ก็จริง เป็นภาวะขาขึ้นก็จริง แต่อย่าลืมว่ามันอาจจะหักลงได้ โอเคนะครับ มันอาจจะหักลงได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เอส สี่ ไม่แน่นอนเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มเนาะของเมืองไทยนะครับ ก็อีกประมาณ หนึ่งชั่วโมง ก่อนตลาดอเมริกาเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะไปในทิศทางไหน วันนี้ก็คงจะต้องรอ Action Market ที่สำคัญสำคัญเนาะ มันถึงจะทำให้กราฟพาไปในทิศทางที่ที่ที่ต้องการได้นะครับ แต่ว่าถ้าลำพัง การซื้อขายของ เทรดเดอร์นะครับโดยที่ไม่มีข่าวหรือว่า Action Market ใดๆมากระทบมันก็ยังอยู่ในภาวะ sideway เนาะเพราะว่ากราฟมันบอกแบบนี้นะครับเมื่อ เอช สี่ บอกว่าจะอยู่ในภาวะที่ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงเรามาดู เอช หนึ่ง กันต่อ เอช หนึ่ง ตอนนี้คล้ายๆกับ เอช สี่ เลยก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สอง เส้นมันแตะกันอยู่ ยังไม่เลือกทางโอเคไหมครับยังไม่เลือกทางแต่ถ้าดูในภาพรวมนะดูในภาพรวมกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยมันก็ยังอยู่ในทิศทางของขาขึ้นเป็นต่อเนาะแต่ถ้าดูในณปัจจุบันก็ยังไม่ไปไหนนะครับ สอดคล้องกับอะไรสอดคล้องกับ Sto อ่ะ Sto ผมวงสีเขียวให้นะครับวงสีเขียวให้ว่าอยากจะขึ้นเนาะ Sto บอกอยากจะขึ้นแต่ เอ ดี เอ็กซ์ ไม่มีแรง นะครับเนี่ยเห็นไหมสีฟ้านี่หักลงละแสดงว่าแรงซื้อแรงขายหายไปจากตลาดเมื่อหายไปจากตลาด Sto แม้อยากขึ้นก็ตามมันก็ขึ้นได้นิดเดียว อ่ามันไม่มีแรงซื้อที่แท้จริง นะครับมันไม่มีแรงซื้อที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ขึ้นได้แค่นิดเดียวนะ Sto อยากขึ้นขึ้นได้แค่นิดเดียวหรือบางทีอีกผ่านไปอีกสัก สองถึงสาม ชั่วโมง Sto อาจจะหักลงแล้วก็ได้ อาจจะลงเยอะลงนิดเดียวก็ได้เพราะว่า เอ ดี เอ็กซ์ ยังไม่ชัดเจนทั้งคู่เลยโอเคนะครับ มิหนำซ้ำ แมค ดี ก็ยังแตะศูนย์อยู่เห็นไหมเนี่ยประมาณศูนย์อยู่ยังไม่สร้างเหว นะครับยังไม่สร้างภูเขาเพราะฉะนั้นเกิดภาวะ sideway วันนี้ก็เลยต้องให้ คำนี้ไปนะคำว่า sideway ถามว่าทำไมวันนี้มาช้านะครับก็เพราะว่า ตอนประมาณ สี่ห้า โมงเนาะมันไม่ชัดเจนภาพมันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นผมก็เลยรออีกประมาณสองชั่วโมงนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ก่อนแล้วกันก่อนตลาดอเมริกาเปิดเพราะเดี๋ยววันนี้จะไม่ไม่ได้มีคลิปวิเคราะห์เนาะก็เลยมาวิเคราะห์ให้ตอนนี้นะครับถามว่าควรเทรดไหมทองคำหน้าปัจจุบันไม่ควรเทรดนะครับรอให้ทิศทางมันชัดเจนก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้มันยังอยู่ในกรอบในกรอบใหญ่ๆนะครับกรอบใหญ่ๆก็ประมาณตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ยนะเดี๋ยวลองย่อมาหน่อยเนาะ อ่านะครับกรอบใหญ่ๆก็ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับหนึ่งหกหกศูนย์จนถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เนาะกรอบใหญ่ๆคือหนึ่งหกหกศูนย์นะครับ ถึงหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ให้ไว้งี้ก่อนหนึ่งหกหกศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์อ่ะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น Money Management ถ้าใครจะเล่นภาวะ Sideway ของทองคำณตอนนี้เนาะอารมณ์ว่า sell ข้างบน buy ข้างล่างนะครับก็ต้อง Money Management ประมาณ แปดพัน จุดนะครับถ้าเล่นใน Time Frame เอช หนึ่ง นะ Money Management ประมาณ แปดพัน จุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูเอาละกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาวิเคราะห์อีกทีว่า ทิศทางทองคำมันจะไปทางไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะออกไซด์เวย์ซะมากกว่าโอเคเนาะสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับคอร์สเรียนก็ยังมีอยู่นะครับ เรียนกันห้าบทนะครับเจอกันห้าครั้งตัวต่อตัวเท่านั้นนะครับถ้าสนใจวิธีการพวกนี้เรียบเรียงอย่างเป็นระบบเนาะก็ลองติดต่อเข้ามาได้และตอนนี้ก็จะมี กองทุน MAMM นะครับเปิดใหม่เนาะถ้าสนใจนะครับ โดยที่เราเทรดแล้ว เรายังได้บ้างเรายังเสียบ้าง นะครับหรือใครที่ไม่มีเวลาเทรดเนาะ ไม่สามารถดูกราฟได้หรือว่าวิเคราะห์แล้วยังอ่านไม่ขาดนะครับก็ยังมีกองทุน MAMM นำสัญญาณเทรดให้เข้าโดย master นะครับก็ตั้งแต่เข้าออเดอร์จนปิดไม่ว่าจะขาดทุนหรือกำไรก็คือ master ทำให้หมดเลยนะครับแล้วก็แบ่งกำไรรายเดือนกันนะครับแบบนี้เนาะถ้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เพจสอนเทรด Forex นะครับใน Facebook นะครับก็จะเดี๋ยวจะรอตอบนะครับ สอบถามเข้ามาได้สำหรับวันนี้ก็ให้สัญญาณเป็น sideway แล้วกันยังไม่ชี้นะครับว่าไปทางไหนแน่แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่นะครับวันในวันพรุ่งนี้โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ